แบบนี้เขาก็ถือว่าตัดสิทธิ์เขาก็จะจับคนอื่นต่อไปนะครับ เหมือนของรางวัลใหญ่อย่างประเภทจักรยานหรือว่าของที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเอามาแจกวันนี้นะครับ เพราะมัน <coughs> ของมันจะของมันมาได้ทุกคนนะครับเราเลยต้องมีการจับสลากนะครับเนาะ เหมือนไข่ไข่ดวงดีก็ได้ของใหญ่ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้องๆมานั่งตรงหน้ากันนะครับ จะได้ดูหน้าหูหน้าตานะครับเวลาถ่ายรูปมันจะได้ออกมางามเนาะ เห็นปีนี้เป็นของเรื่องการนะครับเนาะ แล้วก็มีของเรานี่แต่ทุกปีนี้ละออนมันจะเยอะมากนะครับปีนี้อาจจะเป็น มันห่างเหินมาสองปีทำให้เด็กๆอาจจะบาฮูหรือว่าผู้ปกครองบางท่านอาจจะยังแบบว่า อ่ายังยังบาฮูว่าเรามีการจัดกิจกรรมนะครับเพื่ออาจจะไปที่อื่นนะครับ แต่ทางนโยบายท่านนายก
อ๋อพ่อหนูชื่ออะไรอ่ะ อ๋อนี่ลูกปอเอ็ดกะ
พร้อมด้วยฝ่าย ทีมงานก็มีนโยบายอยากจะให้
แม่อย่างเหรอ แม่อย่างเหรอ
เด็กๆในท้องที่ท้องถิ่นที่อยู่ในเขตการปกครองของเทศบาลตำบลแม่ยาวนี้
แม่หนึ่งอ๋อ แม่หนึ่งกับปอเอ็ด
อ่าไม่อยากให้ออกนอกพื้นที่นะครับ อยากจะให้มีการมีมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้น้องๆมีการแสดงออกแล้วมีการ เข้ามาร่วมกิจกรรมในเทศบาลนะครับ เพราะว่า เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ถ้าน้องๆออกไปข้างนอกอาจจะมี อาจจะ
อันนี้อันนี้แลกได้เลยก็เจ้า
มาร่วมงานข้างนอกเพื่อความปลอดภัยของน้องๆ
ขนม
ทางเทศบาลก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ ของรางวัลนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก ผู้ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับที่ให้ของรางวัลพวกเราวันนี้ ซึ่งของรางวัลนี้จะเยอะกว่าละออนเยอะมากเลยครับผมว่า เด็กๆที่มาตัวเปล่านี่ต้องเสียใจแล้วครับ เพราะว่าของที่เราเอาไปนี่อาจจะเอาไปแบบแพ้ ถุงมันมีมาขอเทศบาลได้นะครับ เรามีบริการถุงด้วย
ฮะ แล้วก็น้องออนอยู่ไหนบ่ฮู้ <laughs> น้องออนอยู่ไหนบ่ฮู้ น้องออนได้อยู่ตังปุ่น
เล่นกันต่อนะครับ ขอเชิญเลยครับทุกท่านครับมาตั้งในเวทีนะครับมานั่งก่อนครับมานั่งก่อนอ๋อ เชิญเลยครับน้องๆหนูๆผู้ปกครองทั้งหมดนะครับเอามารวมตัวกันทั้งเพชรก่อนเพื่อนายกคนจะได้ทำการเปิด ทุกอย่างนะครับหลังจากเปิดแล้วเขาก็ก็ต่อนะครับ มาต่อเลยครับ ตั้งสไลเดอร์ก็หยุดไปก่อนนะครับผู้ปกครองทุกคนนะครับขอเชิญมาร่วมพิธีเปิดก่อนนะครับ ขอเชิญร่วมพิธีเปิดก่อนนะครับเชิญมานั่งตรงไหนก่อนครับ เชิญเลยครับทุกท่านเลยครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่ นะครับสมาชิกสภาคณะผู้บริหารนะครับตลอดถึงผู้ปกครองทั้งหลายครับ เชิญทางผู้นำหมู่บ้านด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน ทุกหมู่บ้านผู้ช่วยนะครับขอเรียนเชิญมาตั้งหน้าเวทีได้เลยครับ เพื่อจะร่วมพิธีเปิดนะครับขอเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญผู้ปกครองด้วยนะครับมาตั้งเทศก่อนนะครับ เอามารวมตัวกันใน สถานที่เขาก่อนนะครับเชิญเลยครับน้ำดื่มเอาฟรีได้เลยครับใครอยากหิวน้ำเปล่าน้ำส้มน้ำหวานได้เลยครับ เชิญเลยครับน้องๆหนูๆทุกคนครับมานั่งตรงไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทางนายกเปิ้นจะได้กล่าวสารงานวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรีที่เปิ้นฮือสารวันเด็กนะครับ เชิญผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภา เจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนนะครับเข้ามาตั้งไหนก่อนนะครับ เชิญเลยครับ วันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ทางเทศบาลเขาจัดบริการ งานวันเด็กคือวันค่ำเขาจัดคือวันค่ำนะครับหิวก็กินนะครับ หิวน้ำก็ดื่มน้ำหิวข้าวก็กินนะครับมีข้าวมีอาหารบริการฟรีทั้งวันนะครับ เชิญเลยครับสำหรับน้องๆหนูๆที่มาใหม่ก็ ลงทะเบียนแล้วก็เข้ามานั่งเลยนะครับ เชิญท่านผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่ หมู่หกนะครับผู้ใหญ่คมสารหอมบรรดาศักดิ์ ด้านหน้าเลยครับเชิญ ท่านสมาชิกสภาท่านประธานสภาเชิญทั้งเลยครับดังหน้าเลยครับอ่าเขาเข้าร่วม พิธีเปิดอย่างเป็นทางการก่อนนะครับเดี๋ยวสักกำหนึ่งเขาก็จะ ฮือลูกๆหลานๆน้องๆหนูๆเขาเล่นและแสดงกันเต็มที่นะครับวันนี้มีงานแสดงตัวเองนะครับ อ่าแล้วก็จะมีการแสดงของ ศูนย์เด็กเล็กนะครับศูนย์เด็กเล็กพัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเกาะคาแม่ยาวลูกหลานของผู้ปกครองทั้งหลายจะมาแสดงให้ท่านได้ดูตัวเองนะครับหลังจากพิธีเปิดแล้ว ก็คงจะเป็นการแสดงของเด็ก จากศูนย์เด็กเล็ก นะครับเทศบาลเกาะคาแม่ยาว ท่านคุณครูนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็เตรียม เตรียมไว้เลยนะครับหลังจากท่านนายกเปิดแล้วเขาก็จะฮือละออนเด็กๆเขาแสดง นะครับ แสดงให้ผู้ปกครองก็ดูนะครับว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเกาะคาแม่ยาวเขา นะครับได้สร้าง ละออนลูกหลานของท่านเพื่อมีการแสดงออกนะครับเพื่อมีการแสดงออกนะครับ เชิญเลยครับทุกท่านครับเข้าดูพิธีการข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวเขาค่อยกันเต็มที่ นะครับสำหรับคนที่มาใหม่ลงทะเบียนแล้วเข้ามานั่งข้างในเลยครับผู้ปกครองเลยครับเชิญเลยครับ เชิญทางเจ้าหน้าที่เลยครับเจ้าหน้าที่เขาทั้งหมดไปพูดกันหน้าเวทีพูดกัน ไปร่วมถ่ายรูปก่อน ไปอันนี้หยุดไว้ก่อนกิจกรรมมาต้องไว้ละไปถ่ายรูปก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าอันไหน นะครับ คณะทำงานทุกคนเนาะไปเลยครับไปอยู่คุณโหดเลย ไปนั่งคุณก่อนเนาะ อ่าเชิญเลยครับเชิญผู้ปกครองเข้าประจำที่นะครับนั่งได้ทุกที่นะครับ อ่าเจ้าหน้าที่พนักงานช่วยดูเก้าอี้หน่อยนะครับอ่าถ้ามันบอกพอก็ ช่วยเปิ้ลบอกให้เปิ้ลขยับขยายเชิญเปิ้ลไปนั่งข้างใน